ครับวันนี้มีเกร็ดความรู้มานิดนึงนะครับ พอดีว่าไปเจอ Plugin ตัวหนึ่งของ Google Chrome สามารถบล็อกโฆษณาบน YouTube ได้นะครับ วิธีแรกครับ เปิด Google ขึ้นมา แล้วพิมพ์คำว่า YouTube Adblock ครับ เราจะเจออันนี้นะครับ Adblock เพื่อ YouTube Chrome Web Store นะครับ คลิกเข้าไปครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงนะครับ มันจะเขียนตรงนี้ว่าเพิ่มใน Chrome ครับ พอกดปุ๊บ ก็เรียบร้อยไปอันว่า YouTube ไม่มีโฆษณาใดๆมากวนทั้งสิ้นเลยนะครับ เรามาทดลองกันดีกว่า ดูนะครับ เพลงนะครับ ไม่มีโฆษณา จะขึ้นว่าทำความสะอาดโดย AdBlock เพื่อ YouTube เนี่ยนะฮะ ทดลองนะครับ หลายอันก็ผ่านนะครับ ถือว่าผ่าน